ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวจะพามาดูวิธีการผ่ารากต้นกระทุ่มนานะครับ กระทุ่มนาบ้านๆเรานะครับ เป็นไม้ที่สามารถผ่ารากได้นะครับ เนี่ยครับ ใช้กิ่งที่เป็นยอดอย่างนี้นะครับ เนี่ยเอายอดมันนะครับ หรือว่าต้นเล็กๆก็ได้นะครับ ยอดที่เราตัดทิ้งนะครับ ผ่าอย่างนี้นะครับ เนี่ย ครับ เสียดายนะครับ ดีกว่าเราตัดทิ้งนะครับ เราชำนะครับ เป็นไม้ที่ติดง่ายนะครับกระทุ่มนานะครับ แล้วก็สวยด้วยนะครับ สร้างบอนไซสวยมากนะครับ ริดใบไปใบเขาจะเล็กนะครับกระทุ่มนา แล้วก็ผิว ลำต้นผิวเขา สวยนะครับ ต้นกระทุ่มนา เป็นไม้ที่สวยต้นหนึ่ง มีหลายต้นนะครับที่ชำติดนะครับ ผ่ารากก็ชำ ตรงนี้มัน อันนั้นไป ทิ้งไปตัดทิ้งเลยครับ นี่ครับ ใช้ยอดเขียวๆอย่างนี้นะครับอ่อนๆอย่างนี้ครับ เสียบไปชำไปมันก็ติดง่ายนะครับ ถ้าเราเอาต้น เอากิ่งตัดเป็นต้นเป็นต้นชำก็ติดเหมือนกันครับ แต่ก็ อัตราการตายเยอะนะครับ แต่ถ้าเป็นยอดเขียวๆอย่างนี้นะครับอ่อนๆอย่างเงี้ย ยังไงก็ติดนะครับ ติดง่าย อันนี้ผมชำแบบไม่ได้ควบแน่นนะครับ ถ้าควบแน่นเนี่ยก็ จะติดทุกต้นนะครับ แต่ผมแล้วแต่ครับผม ไม้มันเยอะ อันไหนติดก็ใช้ต้นนั้นนะครับ ผ่าแค่นี้พอครับ เวลานั้นเราก็ไปจัดเป็นรากรอบนะครับ โชว์รากสวยๆนะครับ แป๊บเดียวก็โตนะครับ เป็นไม้โตไวเหมือนกันนะครับ ลงดินแป๊บเดียวนะครับ กิ่งเล็กๆอย่างเงี้ยลงดินแป๊บเดียวนะครับ โตเลย ท่านใดที่เลี้ยงกระทุ่มนาแล้วก็ตัดยอดทิ้งนะครับ เสียดายนะครับ เนี่ยครับ ผ่าสี่ผ่าหกก็ได้นะครับ เนี่ย แล้วก็ไปชำนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับผ่าไว้ ตัวนี้ไม่ได้ควบแน่นนะครับ เดี๋ยวจะจัดรากนะครับ จัดรากที่สวยนะครับ โคนเขาก็จะใหญ่โชว์รากที่สวยนะครับ ย้อยลงไปนะครับ ครับยังไงก็ฝาก ตัวด้วยนะครับขอบคุณมากครับ